รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชม ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม อันว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าข่อยและเจ้าผองเฒ่าชั่วชีวัน คันว่ายามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนเด้อหล่าเด้อให้มันเหลือแต่ก้างนางหล่าจังค่อยเล็มตัวเพิ่นว่า
ชีวิตบ้านท้องนาเช้าตื่นขึ้นมาไล่ควายไป ในบ่าแบกคันพา
คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพ่อเลี้ยงภูเม็งซื้อง่ายขายคล่องบ่ต้องเอาควายไปตลาดให้ยุ่งยากรับโปรโมทฟาร์มเปิดราคาหน้าคอกควายน้อยควายใหญ่ควายผู้ควายเถิกควายตัวแม่หรือควายตัวเมียบ่ว่าสิเป็นควายเนี่ยกระรับเมิดอยากซื้ออยากขายอยากไปหามาแวะก็โทรไปเถอะแม่ 0872299337 ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่บ้านห้วยเตยพี่น้อง บ้านห้วยเตยอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์มาเยี่ยมชมนะครับมาเยี่ยมมายามกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผมอยู่บ้านห้วยเตยมาหาพ่อต้อมเราได้ยินข่าวว่าเรามีควายงามนะครับว่าฮอดสูง145พ่อเลี้ยงก็เลยว่าเอ้าขันสูง145ก็เลยอยากมาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง มาขอแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาไปพ้อกับพ่อต้อมแล้วครับผม
ครับ
เอาพ่อต้อมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อันนี้คือพ่อต้อมนะครับเนาะเคยเบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพ่อต้อมเรามีควายงามนะครับผมสิแบ่งปันพี่น้องเฮานะครับสูง145บัดนี้ตัวนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมเอาเลยพี่น้องครับผมบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับมาเบิ่งควายตัวสูง135นี่ครับผมสิถามพ่อต้อมรายละเอียดเรื่องของรายละเอียดของควายตัวนี้ครับผม
145ครับ
145ครับผม
ครับ
ถามเบิ่งว่ารายละเอียดของควายสูง145เนี่ยมันเป็นควายสายใดคือหางใหญ่อ่างใหญ่แท้อันนี้เป็นควายสายใดพ่อต้อมครับนี่
เป็นควายลูกของพญาหงส์ครับ
ลูกพญาหงส์ครับผมเป็นควายลูกของพญาหงส์สูง145สวัสดีครับ
แม่นครับ
สูง145 พี่น้องครับผม
ประกันความสูงครับ
ประกันความสูงสูง145บัดที่นี่อยู่ในท้องเลยครับนี่
ท้องเบิ่มพันล้านครับ
ตอนนี้ท้อง
6 เดือน
มี ท้องได้6 เดือนท้องกับเบิ่มพันล้านมีใบมีเอกสารครบ
แม่นครับ แม่นครับ เอกสารครบครับ
เอกสารครบพี่น้องมีใบมีหลอดมีเอกสารครับผมเพิ่นนี่ละเพิ่นว่ากันผู้ใดซื้อไปเราหลายเฮียนหลายใดหลายไม้เฮ็ดเฮียนงามพี่น้องซื้อ1ได้2นะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมบัดที่นี่ความสูงสูงขนาดนี้เดี๋ยวให้มาเบิ่งแข้งขาบัดนี้พี่น้องครับผมแข้งขาใหญ่ลำโตยาวนะครับสูงหลังตรงครับผมท้ายเดี๋ยวให้เบิ้งท้ายเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวให้กล้องเฮาแพนเบิ้งด้านท้ายเป็นควายตัวเมียตอนนี้ท้องแล้วครับผมให้เบิ้งท้ายหางเพิ่นกับพั่วงามงามพี่น้องครับหางยาวเลยเขาเพราะว่าอัตลักษณ์ของควายไทยส่วนมากเขาเจ้าสีหาควายที่หางต้องยาวเลยเขาขันหางสันหางเขินเขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าสิหาหางลำๆแบบนี้แหละครับเป็นพวกงามๆสิแหละเอาไว้จะว่าเพศเป็นใบผู้แสดงว่าควายตัวนี้ต้องออกลูกเก่งทรงลูกดีนะครับท้ายนี่ครับผมท้ายถือว่าเป็นท้ายบักเน่าตัดในช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมให้เบิ้งครับควายตัวนี้ครับผมให้กล้องเขาแพนมานะครับมีขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับผม ขวัญหาบเงินหาบทองขวัญที่เป็นมงคลนะครับผมบัดที่นี่เบิ้งแข้งเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บนะครับตัวนี้บ่มีขาทกขาถอน
ประกันครับ
ประกันเรื่องขาทกขาถอนพี่น้องครับเบิ้งรายละเอียดของควายก่อนสิจังสิถามราคาพอตอมเล่านะครับ
ครับผม
ให้เบิ้งด้านหน้าพี่น้องครับผมหน้าก็ถือว่าหน้ายกอกเป็ดพี่น้องครับผมหน้ายกอกเป็ดพี่น้องเขาเป็นเขาตกขั้นซ่อนนะครับผมมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ๋าเด้อพี่น้องเด้อครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยก็มีให้เห็นครับอ่องข้ออ่องข้ออ่องจักอ่องครับนี่
สองอ่องครับ
เป็นควายสองอ่องพี่น้องครับส่วนมากคันเป็นควายไทยแท้เนี่ยส่วนมากจะมีพวกขาดขาวเนาะครับมันคือตัววี่นี่ครับ
ครับ แมนครับ
นี่ครับเขาเรียกว่าคือตัววี่นี่ครับคือจังคนใส่สอยเวลาเขามองไปสิคือคนใส่สอยเนี่ยครับผมคันผู้ใดซื้อไปตอนนี้ก็ถือว่าหลายเฮี้ยนหลายใดหลายไม้เฮ็ดเฮี้ยนงามเพิ่นว่าทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพอลีอยู่ทุกบ่มีงัวควายอยู่คอกสิทนได้จังใดพี่น้องครับผมและสั่นผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งควายงามตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมให้เบิ่งกันอันดับแรกครับเรามีขวัญแว่นพญาพร้อมพี่น้องครับขวัญแว่นพญาอยู่ด้านท้ายนะครับผมนี่ครับขวัญแว่นพญาพี่น้องครับผมขวัญที่เป็นมงคลนี่ถือว่าหายากนะครับต่อจากขวัญหาบเงินหาบทองนี่เขาเรียกว่าขวัญแว่นพญานะครับผมถือว่าเป็นขวัญงามนะครับขวัญที่เป็นมงคลแข้งขาดีลำโตยาวท้องได้จักเดือนครับพ่อต้อมครับนี่
6 เดือนครับ
ท้องได้6 เดือนแล้วครับผมท้องกับเบิ่มพันล้าน
แม่นครับ
ครับผมมีใบมีหลอดมีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อครับผม <coughs> ผู้ใดสนใจครับผมนี่ล่ะซื้อปลูกเฮี้ยนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอนพี่น้องมักอันใดก็จังมาเลือกเอาครับผมเพราะว่ามือนี้พ่อต้อมเรามีหลายตัวหลายแม่เนาะครับเนาะครับผม ใจประสงค์ส่งกลางเก่งยังสื่อใส่พี่น้องครับผมเบิ้งหลังตรงครับสันหลังก็เป็นสันหลังป่าบูเทน้ำลงไปขังทันทีนะครับผมเงาหูรัดเงาหูกำเขาตกขั้นซ่อนตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งควายตัวนี้คือว่าอัตลักษณ์ของควายไทยมาได้เต็ม 100% นะครับกับความสูงสูง145ตอนนี้พ่อต้อมครับควาย สูงขนาดนี้มันค่อนข้างที่จะหายากแล้วเนาะ
หายากครับหายากครับ
หายากแล้วครับผมนี่ของพ่อต้อมเรามีอยู่ฟาร์มบ้านห้วยเตยเด้อพี่น้องเด้อครับผมสูง145รับประกันเลยรับประกันความสูง
ประกันความสูงครับ
ครับผมเราบัดที่นี่รับประกันเรื่องท้องก็มีใบมีหลอดนี่ก็ทับกับเบิ่มมาเป็นควายสาวควายลูกแรกเห็นป่ะครับในท้อง
ประกันท้องแม่นครับ ลูกแรกครับ
ควายลูกแรกในท้องพี่น้องครับผมถือว่าอนาคตพ่อต้อมว่าคันได้ คันลูกแรกนี่มันก็ประมาณตอนนี้ก็แสดงว่า3 ปีกว่า
แม่นครับ
ฟันแท้ฟันคู่แรกเนาะครับเนาะ
คู่แรกครับคู่แรกคู่แรก
ครับฟันคู่แรกครับผมแสดงว่า3
ครับคู่แรก
ปีกว่าบัดที่นี่ควายมันสิหมดสูงอยู่5 ปีพี่น้องครับผมอนาคตนี่พ่อต้อมว่ามันสิสูงฮอดหลายปานใดครับนี่
กาซี เกือบ160อยู่ครับ
ป้วนนะพี่น้องครับผมผู้ใดเอาเข้าไปนี่คืออนาคต160นี่คือสบายอันนี้คือถามพวกกูรูนะครับกูรูเรื่องควายเพราะว่าพ่อต้อมเราศึกษาอยู่กับงัวกับควายนี่ตลอดนะครับผมบัดที่นี่ท่องกับขนาดนี้แล้วบัดที่นี่มาฟังเรื่องราคาบัดนี้ครับผมราคาพ่อต้อมสิแบ่งไว้หลายปานใดครับผม
ผมเปิดไว้690,000ครับต่อรองได้คัน
ราคาพ่อต้อมเราเปิดไว้690,000ติครับ
แม่นครับ
690,000กับความสูงสูง145เป็นควายทองแรกสายพญาหงส์ครับผมครับกับเบิ่มพันล้านไว้เอกสารครบรับประกันความสูงเปิดไว้ก็คือ690,000 บาทราคาสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ
ต่อรองได้
อยู่ไกลอยู่ไกลอยากไปพัฒนาต่อครับมาขอแบ่งพ่อต้อมเราเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรศัพท์เราไว้นะครับถือว่าอันนี้เป็นหัวคลิปถือว่าเอาควายงามให้พี่น้องเข้าได้เห็นเลยครับผมผู้ใดอยากได้นะครับผมราคานี่ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อเนาะครับครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ควายสูงขนาดนี้แล้วก็เป็นควายแม่สาวท้องแรกนี่มันค่อนข้างที่จะหายากจักหน่อยเราเพราะว่าผู้มีเงินแน่ส่วนมากก็สิเก็บเขาฟาร์มใหญ่ๆกันเมื่อแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ เก็บ แม่นครับเก็บเขาฟาร์มใหญ่หมดแล้ว
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าราคาแบ่งปันพี่น้องเฮาเด้อพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจนะครับบัดนี้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพ่อต้อมเบอร์หยังครับนี่
098ครับ
เบอร์ 098
946 4421ครับ
946 4421 ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ครับ ตลอดเวลาครับผม
ครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงควายไว้พ่อได้หนังขึ้นคาเลี้ยงหมาไว้มันสี่ร้อยสิ้นบัดเทียเริ่มได้อพี่น้องครับผมเอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้นะครับอันนี้โคมอันนี้โตแรกนะครับถือว่าเป็นควายงามนะครับผมผู้ใดสนใจนะครับให้พ่อต้อมมาวัดให้เบิ่งอีกก็ได้ว่าความสูงว่าเป๊ะบ่ที่นี่ตอนนี้คือเรารับประกันเรื่องความสูงรับประกันเรื่องท้องครับผมอันคันผู้ใดสนใจก็จึงโทรมาคุยอีกเทียนึงเพราะว่าราคาก็ยังสามารถต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้ครับ
ครับผมมากินยาฉุนๆสูบน้ำใสๆอยู่บ้านห้วยเตยเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคครับผมเดี๋ยวให้พ่อต้อมเอาตัวนี่ไปเก็บเพราะว่าเดี๋ยวเอาตัวต่อไปมาครับผมมื้อนี้มีหลายตัวครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมมาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องครับผมโอ้ตัวนี้ถือว่าหางใหญ่อ่างใหญ่ครับผมนี่หนังหนาสาใหญ่เลยนี่ครับผมโอ้อ่างใหญ่ขนาดนี้สูงหลายปานใดครับพ่อต้อมครับนี่
สูง141ครับ
สูง141ประกันความสูงอยู่ที่
ประกันความสูงที่140ครับ
140ครับบัดที่นี่ ควายนี่ได้จักลูกแล้วครับนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองในท้องนะครับลูกสองกำลังสิไปคือลูกสองในท้องตอนนี้ท้องได้จักเดือนครับผม
ลูกสองในท้อง ท้องได้ <coughs> 6 เดือนครับ
ท้องได้6 เดือนแสดงว่าผู้ใดซื้อไปตอนนี้เตรียมหาหัวยิงไข่เลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตานะครับเบิ้งหน้าควายตัวนี้บัดที่นี่ควายตัวนี้เป็นควายสายใดครับพ่อต้อม
เป็นควายสาย เพชรอุดรนะครับอันตามน้องชายว่า
สายเพชรอุดรมาสั่นครับผมสายเพชรอุดรส่วนมากก็สิเป็นลักษณะหนังหนาเนาะครับเนาะ
ครับ
หนังหนาสายใหญ่เป็นเจ้าเนื้อเด้อพี่น้องเด้อครับส่วนมากนะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาเรานะครับถือว่าหนางามอยู่พี่น้องครับหนายกอกเป็ดดูครับผมเบิ้งด้านข้างครับผมด้านข้างถือว่าเง่าซ้ำกันกับผาพาเวทพี่น้องครับผมครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เบิ้ง ด้านท้ายนะครับเบิ้งด้านท้ายความสูง141นะครับ รับประกันไว้ที่140บัดที่นี่ท้องแล้วได้6 เดือนท้องกับผู้ใดครับนี่
ครับ ท้องกับเบิ่มพันล้านครับ
อ๋อท้องกับเบิ่มพันล้านเอกสารครบเนาะครับเนาะ
ครบครับ
ครับผมเอกสารครบพี่น้องครับท้องกับเบิ่มพันล้านไว้นะครับผมถือว่า เบิ่งความยาวพี่น้องครับผมถือว่าควายตัวนี้ได้สัดได้ส่วนนะครับผมแข้งขาดีนะครับผม เรื่องเล็บเรื่องเท้านี่มันสามารถแต่งกันได้เนาะครับเนาะครับผมผู้ใดสนใจนะครับเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เคยให้สร้างเขาเจ้ามาตัดแต่งเล็บให้อันเมียเขาสปาแต่ละเทียนี่เสียทีละ500ครับ
แต่งกันได้ครับแต่งกันได้ ครับ
แต่ว่าอันควายนี่เสียทีละ1,500ไม่ได้มาต่อ
<laughs> ครับแมนครับแมน
ครับผมอันนี้ถือว่าเบิ้งได้อพี่น้องเด้อเบิ้งสันหลังถือว่าหนังหนาสายใหญ่ครับผมโค้งสร้างดีครับมีขวนรับแอกพี่น้องครับผมขวนรับแอกอยู่ตรงข้อนะครับผม มีขวนที่ว่าเป็นมงคลนะครับผม ท้ายก็ถือว่าใส่ได้ครับท้ายงามบัดที่นี่หางมาเบิ้งเรื่องหางพี่น้องเดี๋ยวพอเลี้ยงภูเม็งเบิ้งไห้ได้อพี่น้องเด้อหางก็โอเคพี่น้องหางยาวเลยเข้าคันเลยเข้านี่หางลามนี่ถือว่าโอเคควายนี่ถือว่าใส่ได้นะครับจัดอยู่ในควายงาม ถ้า ถ้าหางเขินนี่เขาเจ้าสิบ่ค่อยมากันนะครับผม
ครับ
ถือว่าหางไงอ่างไงอ่องท้องนี่เขาเรียกว่าอ่างสำเภาพี่น้องครับนี่แหละเขาเรียกว่าอ่างสำเภาลักษณะควายที่อ่างสำเภา ถือว่าเขาเรียกว่าอ่างสำเภาพี่น้องควายตัวนี้ครับถือว่าหางไงอ่างไงท้องได้จักเดือนกับพ่อต้อม
6 เดือนครับ
ท้องได้6 เดือนแล้วครับผมท้องได้6 เดือนท้องเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
เบิ่มพันล้านครับ
ท้องเบิ่มพันล้านเบื้องหน้าเบื้องตาเขาก็ถือว่า เป็นเขาตกขั้นสอนอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าควายตัวนี้หางไงอ่างไงเป็นตะไปพัฒนาต่อสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาพวกแม่บอกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เหมาะสำหรับที่เอาไปเป็นแม่บอกพี่น้องครับผมหลังจากเบิ่มผ่านไปเราอยากได้พอดีๆก็จังหามาใส่เอาครับผมแต่ว่าควายตัวนี้มันออกไอ้สายอุดรแต่ว่าขนออกสีไปทางมูลามันมีเสือมูลามาจักหน่อยอยู่บ่ครับนี่
แม่น มีครับมีครับ
อ๋อครับผม
มีเสือมูล่านะครับ
มีเสือมูลาติดมาหน่อยหนึ่งได้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับของพ่อต้อมเล่านะครับอยู่บ้านห้วยเตยผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อพี่น้องครับผมปลูกเฮียนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอนนะครับหลายเฮียนหลายใดหลายไม้เฮ็ดเฮียนงามเขาเจ้าว่าครับผมทองแล้ว6
ติดมานะครับ
เดือนนะครับบัดที่นี่เรื่องราคาบัดนี้ราคาพ่อต้อมว่าไว้หลายปานใดครับแม่นี่
ผมเปิดไว้ 156,000 บาท
เอาพี่น้องได้ฟังราคาเป็นจังไดพี่น้องราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อได้ฟังราคาแล้วพอจากเตะขี่แซงว่าผมได้พี่น้องราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อนี่แหละเขาเจ้าว่าจบจังเจ้างามจังเจ้าอยากจูงเขาเฮียนหอแล้วตดใส่ปิดประตูข้างนั้นปิดหน้าต่างกลางนี่อมขี่เป้าตาผมนี่พี่น้องกันเป็นคนเนี่ยบ่ธรรมดาได้เนี่ยจบจังเจ้างามจังเจ้าบ่ขินจักบาดขี่ใส่ศาสตร์หมอนแจ้งก็สร้างตามได้พี่น้องนี่ถือว่าควายตัวนี้เป็นตะพัฒนาต่อนะครับผมถือว่าห่างไงอ่างไงเป็นอ่างสำเภาท้องหนูครับผมท้องหนูเอาไว้ประเภทเป็นใบผู้นี่ถือว่าออกลูกง่ายส่งลูกดีนะครับควายลักษณะนี้กับความสูงขนาดนี้นะครับผมราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อราคานี้ยังสามารถต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ครับนั่งตาสามารถต่อรองได้อีกพี่น้องครับมาซื้อมาหามาแวะกันนะครับผมหรือสิโทรศัพท์มาคุยมาจากันรับประกันตำหนิทุกอย่างเรื่องขาถกขาถอนหางดงหางดอกนี่คือรับประกันเนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ แม่นครับ แม่นครับ ประกันครับประกันท้องครับ
ครับผมอันนี้ อันใดดีก็จ้างว่าดีเด้อพี่น้องเด้ออันใดบ่ดีก็บ่อยากให้พี่น้องเอาไปอันนี้คือว่าเป็นควายงามควายดีของพ่อต้อมเล่านะครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะราคาที่เปิดไว้ขายก็บ่ได้ขายแพงขายแบบธรรมดาเอาเงินมาเอาควายไป
ครับ
ก็คือ 150,000 บาทดีครับ
156,000 บาท
156,000 บาท 156,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมต่อรองได้ครับผมราคาผู้ใด กำลังมองหาควายเป็นแม่บอกนะครับผมราคาขนาดนี้กำลังมองหาอยู่เอาไปเขาฟาร์มนะครับผมก็ลองโทรมาหาพ่อต้อมเล่านะครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปเดี๋ยวผู้ใดบ่ท่านพ่อเลี้ยงผู้แม่งสิขึ้นให้ในรายการอีกเทียนึงอันนี้คือแม่ที่2นะครับกับความสูง 140นะครับผม
141 ประกัน140ครับ
140ประกันนะครับผมสูง141ท้องแล้วได้6 เดือนท้องกับเบิ่มพันล้าน
แม่นครับ
นะครับเนาะครับผมท้องไงห่างไงนะครับผมเอาโอเคพี่น้องครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งตัวต่อไปได้ครับผม
ครับ
ครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปได้ยินข่าวว่าตอนนี้มันมีลูกติดมานำสิครับผม
แม่นครับ
อ๋อตอนนี้มีลูกติดมานำเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีลูกติดมานำตอนนี้ท้องหรือบ่ท้องครับเนี่ย
ท้องครับ
ตอนนี้ก็ท้องแล้วมีลูกติดมานำเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
เป็นลูกตัวเมียลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยพี่น้องเบิ้งควายน้อยตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัยได้จักเดือนพ่อต้อมเนี่ย
ได้จะเข้า7 เดือนครับ
ควายจะเข้า7 เดือนแล้วพี่น้องครับผมแสดงว่าตอนนี้ก็คือแสดงว่า
แม่ท้อง
ส่งแม่ท้องครับผมท้องได้5-6
แม่นครับ
เดือน
5-6 เดือนครับ
5-6 เดือนครับลูกได้7
6 เดือน
เดือนพี่น้องครับผมถือว่าระยะเวลาก็คือขึ้นข้อออกลูกปุ๊บก็เป็นสัตว์เลยแสดงว่าโอเคพี่น้องควายยังสี่ถือว่าส่งลูกนะครับแล้วสั่นเขาจะว่า
แม่นครับ
พอไปฆ่า3 ปีมาทอหี3บอพี่น้องซื้อควายแม่เนี่ยผู้ใด ซื้อควายแม่ไปเลี้ยงออกไปมันออกแพร่แม่ลูกพี่น้องครับถือว่าเป็นกำไรเนาะครับเนาะถือว่าเป็นกำไรเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อครับผมกำลังมองควายมองหาควายงามนะครับควายที่พัฒนาต่อหรือมองหาควายตามเงินของเฮา
แม่นครับ ครับ
มีหน่อยมีหลายก็โทรมาคุยกันครับพ่อต้อม
คุยกันได้ครับ
ครับคุยกันได้ครับผมราคาเราแบ่งปันพี่น้องเฮาความสูงตัวนี้สูง
137ประกันครับ
137ประกันลูกบิ๊กอุทัยท้องได้6 เดือนท้องกับผู้ใดก็พอ
ท้องกับฉลามชนครับ
ซ่องท้องกับฉลามชนมีใบมีหลอด
เอกสารครบครับ
เอกสารครบครับผม
ทั้งแมวทั้งลูกในท้อง
ครับทั้งแม่ทั้งลูกเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องแข้งเบื้องขาพี่น้องครับผมเป็นยังไงผู้ใดสนใจให้เบื้องด้านท้ายในเด้อทางกล้องแพนไปเบื้องด้านท้ายของแม่ควายให้พี่น้องเฮาได้เห็นนะครับว่าท้ายมันเป็นยังไงเพราะว่าเขาเจ้าก็อยากเบื้องให้มันสมสัดสมส่วนนะครับผม
ครับ
ว่าทางข้างความยาวเห็นแล้วบัดที่นี่อยากเบื้องด้านท้ายนะครับผมเบื้องด้านท้ายของแม่เรานะครับถือว่าเป็นควายที่ส่งลูกขนาดลูก ออกมาซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคพี่น้องครับ บัดที่นี่เบื้องลักษณะควายตัวนี้คันเว้าตามเกณฑ์อีหลีอาจสิ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ขาดน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งครับ
ขาดน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งขันผู้ใดมีหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีหัวอาหารมีหม่องดีๆมีหญ้างามๆครับมาซื้อเอาไปพัฒนาต่อครับเบื้องหน้าเบื้องตาเล่าครับควายตัวนี้สูง140อยู่ครับผมไอ้330
137ประกันครับ
317ครับ337เด้อพี่น้องเด้อโทษที่สูง137มีขวัญรับแอกครับจุดเด่นๆนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนี่ถือว่าได้นะครับอันนี้เป็นควายสายพัฒนาพ่อต้อม
แม่นครับ
ครับผมอันนี้เป็นควายสายพัฒนาของพ่อต้อมเล่าครับผมเป็นควายสายพัฒนาแต่ว่าลูกเป็นลูกบิ๊กอุทัย
แม่นครับ
ท้องกับฉลามชน
ทองฉลามชน
ครับผม ความสูงนี่คือรับประกัน
รับประกันครับ
ครับผมรับประกันเรื่องขาทกขาถอนหางดงหางดอกนี่คือรับประกันเบิดครับผมให้เบิ้งหลายๆตัวหลายๆจุดหลายๆมุมพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเฮาก็ซื้อเอาตามเกณฑ์ของเฮาล่ะตามเงินของเฮาล่ะครับปลูกเฮียนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอนล่ะพี่น้องครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
เพิ่นว่างัวบ่กินหญ้าขึ้นคมกับเขาหักหมูบ่กินห้ำแสนสี่ตีกระดังเบิกได้พี่น้องครับเงินคำแก้วหาได้แต่ผู้มันผู้ขี้ข้านหาได้ก็บ่หมานครับผมบัดที่นี่ราคาในบัดนี้ราคาพอต้องเปิดไว้หลายปานใดครับนี่คมนี่
ราคาผมเปิดไว้ 155,000 บาท 55,000 บาท
155,000 บาทนะครับผม155,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับ
ครับผมต่อรองกันได้คือเก่าครับผมผู้ใดมีหน่อยมีหลาย
ครับต่อรองได้ มีหน่อยมีหลายกับบางปัน
ก็จะมาคุยกันครับผมราคาก็คุยกันได้ตกลงกันได้ครับผมของซื้อของขายสมบัติพัดกันชมพี่น้องครับผมพอตอมเราก็บ่ได้ใจลายขนาดนั้นผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อก็ลองโทรมากันว่าใจดีคือบักฝ่ายใจให้คือบักตันพี่น้องครับผมราคาที่เราเปิดไว้คือ 155,000 บาทราคาก็ยังสามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับผมเขาก็ถือว่าออกกลางๆจักหน่อยเขาเรียกว่าเขาตกขั้นซ้อนอยู่ครับผมเขาตกขั้นซ้อนหน่อยขั้นซ้อนใหญ่ครับผม
ครับ 5,000 บาท
คันซ้อนใหญ่มันสียาวกว่านี้ออกมาจักหน่อยอันนี้คือว่ารุ่นกลางๆพี่น้องครับผมถือว่าเป็นควายสายพัฒนาที่ หน้าตาดีครับผมหน้าตาเขาเรียกว่าหน้าเปิดพี่น้องครับลักษณะนี้ครับผมถือว่าเป็นควายงามพ่อสีพัฒนาได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สายพัฒนาขันผู้ใดกำลังมองหาควายสายพัฒนาอยู่บ่ถึงกับงามมากขันงามมากราคามันก็ไปอีกอันหนึง
ครับไปอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับผมแมนครับครับผมอันนี้ก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ของควายไทยมีไข่เห็นครบครับผมตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางเงาเลยเขาครับหางเป็นพั่วหางเป็นพั่วเป็นลามนะครับงามงามพี่น้องหางก็ถือว่าโอเคอยู่ราคาที่พ่อต้อมเปิดไว้ก็คือ 155,000 บาทนะครับสำหรับโคมนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมรับประกันเรื่องส่งเรื่องหยังก็จังคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
ครับก็ส่งฟรีคือเก่าครับ
ครับ ส่งฟรีครับเรารับประกันเรื่องส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ถือว่า
ครับส่งฟรี ครับส่งให้ฟรี
ผู้ใดมาเอาไปแล้วพ่อต้อมเราส่งฟรีให้อยู่ไกลอยู่ไกลจังคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับผมเอาโคมนี่ไปเก็บครับผมเอาตัวต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งโคมต่อไปพี่น้องเพิ่นว่าใจบ่กล้าบ่ได้ขี้สร้างง่าได้พี่น้องเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่าได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตาจ้อยคาบ่มีได้พี่น้องเด้อ บัดที่นี่มาเบิ่งควายน้อยตัวนี้พี่น้องเป็นตาฮักเป็นตาฮักพี่น้องครับผมงามงามควายน้อยตัวนี้ครับเป็นลูกของแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นลูกผู้ใดพ่อนี่
เป็นลูกของกรมครับ
อ๋อเป็นลูกของกรมคำว่ากรมคือของกรมปศุสัตว์พี่น้องครับผมเขาเจ้าจัดมาให้แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นลูกผู้ใดเข้าใจส่วนมากเขาเจ้าก็ตีว่าเป็นของกรมแต่ว่าเฮาสิเบิ่งว่าแม่สูงขนาดนี้สูงขนาดนี้ลูกออกมาขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ที่ส่งลูกเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมถือว่าเป็นแม่ที่ส่งลูกอยู่ความสูงสูงหลายปานใดพ่อต้อมเนี่ย
132ครับ
สูง132พี่น้องควายตัวนี้สูง132เป็นควายสายพัฒนาพี่น้องครับให้เบิ้งด้านหน้าด้านตาเขาเป็นเขาวงเดือนพี่น้องวงเขาเป็นเขาวงเดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยก็มีครับผมครบนะครับผมเพราะว่าส่วนมากขันอัตลักษณ์ควายไทยบ่มีมันสิออกเป็นทางมูลาเนาะพ่อต้อมเนาะ
ประกัน ครับ แม่นครับ
ครับผมขันมูลาสิบ่มีแต่ว่าขันควายไทยมีมันก็อยู่บางตัวว่ามันสิเด่นมันสิเป็นจังไดมันสิงามบ่นะครับก็ขึ้นอยู่กับควายของแต่ละตัวอีกเทียนึงนะครับผมบาดที่นี่มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกของกรมลูกได้ประมาณจักเดือนครับพ่อต้อมนี่
ลูกได้ประมาณ5 จะ 6 เดือนละมั้งครับ
5 เดือน 6 เดือนว่าซั่นว่าบาดที่นี่แม่นี่ท้องบ่ครับนี่
6เดือนนี้เนี่ยครับ แม่นี่ก็ยังบ่ทันตรวจท้องคือกันครับ
อ๋อแม่บ่ทันได้ตรวจท้องอันนี้สำหรับเกษตรกรผู้ทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับผมอันนี้ราคาเราบ่ได้รับประกันเรื่องท้องเนาะครับเนาะครับแต่ว่ารับประกันเรื่องลูกติดที่มีลูกติดมาตัวหนึงครับผม
แม่นครับ ครับ แม่นครับ
ซื้อไปตอนนี้ก็คือ ซื้อก็ถือว่าได้ทั้งลูกเนาะครับเพราะว่าขายยกเป็นโคมไปเลยครับผมเพราะว่าลูกยังน้อยอยู่ยังกินนมอยู่ประมาณนี้พี่น้องครับผม
ครับ ครับยังกินนมอยู่ครับ
ครับลูกยังกินนมอยู่ครับผมผู้ใดสนใจบัดที่นี่เรื่องราคาเด้ครับพ่อต้อมว่าไว้หลายปานใดโคมนี่
ราคาผมเปิดไว้69ครับ
เอาพี่น้องราคาเราเปิดไว้69,000ว่าซั่นว่า
ครับ
ราคาคือสมน้ำสมเนื้อแห้งเลยพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายไปเลี้ยงได้พี่น้องเด้อผู้ใดหญ้าหลายๆทางบ้านพี่น้องครับ บ้านพี่น้องเกษตรกรผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่มีหญ้าหลายๆอยากเอาไปพัฒนาต่อครับผมหาพ่อพันธุ์ดีๆมาทับเอาขันเฮาเอาพอใหญ่เฮาก็สิได้ลูกใหญ่นะครับขันเปรียบเทียบแล้วก็คือคนไทยกับฝรั่งนะเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขันได้ฝรั่งมากขันได้ผัวฝรั่งลูกออกมากก็สิใหญ่คือฝรั่งไปจังซั่นล่ะส่วนมากก็สิที่เหตุผลที่พ่อเลี้ยงเว้าก็คือสิออกไปทางพอนะครับเนาะ
ครับแม่น
ครับผมอันนี้สำหรับเกษตรกรผู้กำลังพัฒนากำลังมองหาควายราคาประมาณนี้ราคาต่ำแสนนะครับผมราคาพอตอมเราเปิดไว้คือ บาท
69,000 บาทครับ
ครับผมราคากระตะสามารถต่อรองได้คือเก่าพี่น้องครับผม
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ใจดีคือบักฝ่ายใจให้คือบักตาลส่งฟรีคือเก่าครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลครับผมลองมาคุยกันนะครับผมด้านท้ายให้เบิ้งด้านท้ายควายแม่นี่เด้อครับก็ถือว่าควายราคาสมน้ำสมเนื้อครับผมความสูงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์130กว่า
ส่งฟรีครับส่งฟรี ครับ
132นะพ่อต้อม
ประกันครับ 132
ประกัน 132ครับผมด้านท้ายให้เบิ้งครับมีลูกติดมาตัวหนึ่งส่วนมากลูกก็เป็นลูกตัวเมียอีกนั่นบ่ครับ
ตัวเมียครับตัวเมีย
โอ้เป็นลูกตัวเมียพี่น้องผู้ปากเป็นกับมาตัวแม่นี่แหละถือว่าคุ้มแล้วเบิ้งเงาหางของลูกครับผมเงาหางกกหางใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าเป็นควายที่ทรงลูกอยู่ราคาก็ถือว่าโอเคผ่านในเกณฑ์ที่บ่แพงนะครับถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมกำลังมองหาอยู่ราคาที่ปอตอมเราเปิดไว้คือ 69,000 69,000นะครับราคาสามารถต่อรองได้เบอร์โทรศัพท์อีกเทียนึงพ่อต้อม
69,000 บาท 098ครับ
ครับผม ครับผม
946 4421
ครับผมเอาโอเคครับผมเดี๋ยวเอาข้อมนี้ไปเก็บครับ
ครับผม ครับ
เอาครับผมมาเบิ้งแม่นี่เป็นแม่สุดท้ายนะครับเนาะ แม่นปะครับพ่อต้อม
แม่นครับ
ครับผมเป็นแม่สุดท้ายของมือนี่ครับของพ่อต้อมเราที่อยู่ฟาร์มบ้านห้วยเตยพี่น้องครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่ายได้กินคานี่แหละพี่น้องเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีในท้องมีลูกบ่ครับนี่
3 เดือนครับ
ท้องได้3 เดือนแล้วพี่น้องอันนี้ท้องได้3 เดือนรับประกันท้องเนาะครับเนาะ
ประกันท้องครับ
รับประกันท้องหลายเฮือนหลายใดหลายไม้เฮ็ดเฮียนงามเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดสนใจนะครับผม ขั้นว่า ควายตัวนี้ความสูงประมาณ100เท่าไหร่ครับพ่อต้อม
135 ประกันครับ
สูง 135ประกัน135แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับสูง135ด้านท้ายให้เบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันควายตัวนี้คันเว้าตามเกณฑ์คันตามเกณฑ์ของพ่อเลี้ยงว่านี่คือเขาเรียกว่าควายขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องครับผมอาจสิเป็นควายบ่มียากินประมาณนี้บ่ครับ
ครับ
ครับผมอันนี้ถือว่า
มันหลายโตครับ
ครับผมมันหลายตัวของพ่อต้อมมันหลายตัวแห้งดูแลบ่ทั่วถึงคันผู้ใดมียาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเอาหัวอาหารไปกินจักหน่อยคัดขึ้นไปจักหน่อยนี่โอเคพี่น้องครับควายตัวนี้ครับผมแต่ว่าสิมาถามเรื่องราคาล่ะตอนนี้คือท้องแล้วท้องกับผู้ใดพ่อต้อมครับ
ครับ ท้องกับยกมงคลครับ
ท้องกับยกมงคลมีใบมีหลอดมีเอกสารนะครับเนาะ
เอกสารครบครับแม่นครับ
ครับผมมีเอกสารครับผม มีเอกสารแต่ว่าควายเบิ่งลักษณะคือขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องคันเว้าตามเกณฑ์เฮานะครับควายขาดน้ำเลี้ยงอยู่ผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อครับหางเราก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องหางพานหางเงาหางลามอยู่ครับผมเบิ้งเบียงพี่น้องให้เบิ้งหางด้วยควายขนาดเป็นควายสายพัฒนาได้พี่น้องหางลามดีขึ้นอย่างนี้ครับผมเป็นพวกงามๆแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆคันผู้ใดไปอัดหญ้าอัดหัวอาหารเข้าไปนี่โอ้ควายแม่นี่เป็นตะเบิ้งครับผมถือว่าใส่ได้อยู่ครับในเกณฑ์ถือว่าควายในเกณฑ์อยู่ครับในเกณฑ์เพราะว่าคันสูง140ขึ้นไปราคามันก็สิโดดไปอีกเทีนึง
แม่นครับแม่น
ครับผม ตอนนี้คือว่าคันเอาซ้ำนี่ไปเป็นแม่บอกหาพอดีๆมาใส่พอเลี้ยงผู้เม่งรับประกันเลยพี่น้องครับลูกออกมานี่คือว่ารายการครับผมบัดที่นี่มาถามเรื่องราคาของพ่อต้อมพ่อต้อมว่าราคาไว้หลายปานใดครับนี่
ผมเปิดไว้69,000ครับ
ราคาเราเปิดไว้69,000พี่น้องครับ69,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
69,000 บาทครับซื้อหนึ่งได้สองได้พี่น้องครับ
สูง 135
ซื้อหนึ่งได้สองสูง135รับประกันความสูงนะครับผมรับประกันท้องครับผมท้องกับ
ประกันครับ ยกมงคล
ฉลาม ยกมงคล
ครับ
ท้องกับยกมงคลพี่น้องครับผมควายตัวนี้ได้ลูกที่เท่าไหร่แล้วพ่อต้อมคันตามเกณฑ์เฮา
กาสีสามนี่แหละครับ
ลูกประมาณลูกสามในท้องนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมลูกสามในท้องได้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายพัฒนาครับผมตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งอันนี้ถูกต้องตามอัตลักษณ์ของควายไทยแข้งขาดีนะครับเล็บงามเลยควายตัวนี้เล็บงามเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เล็บถือว่าใส่ได้บ่แม่นเล็บเถิบเล็บหยังครับถือว่าเล็บใส่ได้เลยเล็บงามครับผมบัดที่นี่ราคาที่เปิดไว้ขนาดนี้ก็ยังสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้อยู่ครับต่อรองได้
ครับต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อคันว่าคันบ่ขายเมืองล่างบ่เห็นทางปองนำทางมีแต่ขังปองไว้ป่าสิดินโดดตายพี่น้องครับผมมีเงินมีทองมาซื้อควายไปเลี้ยงได้อพี่น้องเด้อควายกำลังเป็นราคาครับผมผู้ใดกำลังมองหาอยากได้เป็นไปเป็นแม่บอกนะครับเอาไปเขาฟงเขาฟาร์มนะครับผมหรือเกษตรกรผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงน้ำทงไฮทงหน้าควายกับเชื่องเชื่องสิจูงเลี้ยงได้เนาะครับเนาะ
จูงได้ครับจูงได้
ครับผมจูงได้ครับผมจูงเลี้ยงน้ำทงไฮทงหน้าครับผมช่วงนี้หนาเฮ็ดไฮเฮ็ดหน้าผู้ใดหญ้าหลายๆน้ำกันแท่หน้าได้พี่น้องเด้อครับผมอยากเอาไปพัฒนาต่อครับผมราคาพอต้อมเราเปิดไว้ก็คือ
69,000 บาท
69,000 บาท ราคาสามารถต่อรองได้ครับผมผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อก็ลองโทรมามาซื้อมาขายมาหามาแวะครับผมเอาถือได้ว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายพี่น้องครับมื้อนี้ พอต้อมให้เบิ้งตัวนี้ตัวสุดท้ายด้วยครับผมเนอะเอาโอเคครับผมพอต้อมครับเดี๋ยวเอาไปเก็บเลยครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมอันนี้ก็คือผ่านไปหลังจากที่เฮาให้เบิ้งควายแต่ละโตแต่ละโตนะครับผมก็ถือว่ามีแต่โตงามๆโตไข่ๆบางโตก็สิอาจขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแต่ว่ารับประกันความสวยความงามเนาะพ่อต้อมเนาะ
แมนครับ
ครับผมคันอัดหัวอาหารอัดยาเข้าไปแต่ละโตนี่โอ้บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาครับ
ครับผมถือว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ควายงามได้สบายเลยครับผมแต่ละโตที่ผ่านไปก็ราคาก็จังโทรมาคุยกับพ่อต้อมอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อราคาก็ถือว่าแบ่งปันเนาะครับเนาะ
ครับ แบ่งปันครับแบ่งปัน
ครับผม ครับผมพ่อต้อมมีหยังสิฝากกับพี่น้องครับบ่ครับผม
ครับกับ พี่น้องเกษตรกร ทุกท่านที่เขามารับชมช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับ
ครับ ครับผม
ครับก็ขอฝากไว้น้ำเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็
ครับ
ให้โทรมาตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังก็ครับครับผม
098-946-4421 นะครับ
ครับผมติดต่อได้ตลอดนะครับเนาะ
ติดต่อได้ตลอดเวลาหรือว่าถ้าอยู่บ่ไกลนะครับ
ครับครับ ครับผม
ผมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรมาชมด้
ด้วยตัวเองเลย
วยตัวเองครับมาชมตัวจริงได้เลยครับ
ครับ ครับผมมาชมตัวจริงอยู่บ้าน
บ้านห้วยเตยตำบลเวอร์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับผม
ครับผม
เอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อต้อมหลายๆที่ให้เขามา เยี่ยมชมเพื่อที่จะไปแบ่งปันพี่น้องเฮาที่กำลังมองหางัวควายอยู่นะครับผมถือว่ามีแต่ควายตัวเมืองงามมื้อนี้ครับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับครับผม
ครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกร ผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพิ่นว่าขั้นสิได้บินมากขึ้นนกเจ้าขาดสิบ่ได้บินเจอจังอีกาเด้อพี่น้องครับผมผูกเขียนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอนพี่น้องครับใจบ่กล้าบ่ได้ขี่สร้างง่าได้อพี่น้องครับผมก็ฝากไว้ครับผมแต่ก็ฝากผู้ใดที่กำลังมองหางัวควายอยู่ครับสนใจก็ลองโทรมาตามที่เบอร์พ่อต้อมให้ไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผู้ใดอยากเช็คราคางัวควายอยู่ช่วงนี้ก็ฝากให้กดติดตามของพ่อเลี้ยงไปเด้อครับผมคันคิดสิเลี้ยงควายดอนก็ให้เป็นควายขาวค่ำเลี้ยงควายดำให้เป็นควายขาวแก้วเลี้ยงใหญ่แล้วให้ขายตัวละล้าน2 ล้านคือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม